ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Punching Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงวิธีการเตรียมตัวอัปเดตยังไงนะครับ แล้วก็พี่จะมาพูดถึงเรื่องราคาตู้ในอัปเดตหน้ากันด้วยนะครับ ตู้สุ่มตัวตรงนี้นะครับว่ามีราคาเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องการันตีเนี่ยน่าจะเท่าๆกันหมดเลยนะครับสำหรับโลกหลังๆ แล้วก็ ราคาตู้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับแบบใช้เงินสุ่มในการสุ่มเยอะขึ้นนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้ การันตีนะครับตัว mythic เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า เค หรือว่า สามหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับแล้วก็ เรื่องราคาประตูเนี่ยพี่ไม่มั่นใจนะครับว่าเขาจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยอัปเดตล่าสุดเนี่ยเหมือนเขาจะปรับเรื่องราคาประตูให้มันไม่เยอะมาก แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นราคาตู้ที่เยอะแทนนะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าเขาทำทำไมนะครับ อาจจะมีระบบอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ อันนี้เราก็ต้องรอดูนะครับ แล้วก็ มันจะมีทั้งหมดสาม game pass ที่อาจจะเข้ามาใหม่นะครับ เนื่องจากว่าในรางวัลความสำเร็จหรือว่าไอ้ bridge หรือว่า budget อะไรเนี่ยพี่อ่านพี่อ่านไม่ออกนะฮะพี่ไม่รู้ พี่มั่นใจว่ามันอ่านยังไงนะครับ ในสิ่งที่ถูกต้องนะฮะสิ่งที่ถูกคืออะไรวะอ่ะในการอ่านที่ถูกต้องเออใครอยากรู้ก็ Google แปลภาษานะครับ มันจะมีเอ่อสาม game pass นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวพี่จะเด้งขึ้นเป็นรูปมาให้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยคลิป คิว แอนด์ เอ แม่งขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมตัดต่อแม่งเออนะครับอ่ะอ่าเดี๋ยวพี่จะแคปเป็นเจ้าเอ่อตัวดับคูณสองมาด้วยนะครับอ่ะเด้งขึ้นไปแล้วสมมติว่าเด้งขึ้นไปแล้วนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็น damage คูณสอง Max Open แล้วก็ Extra Open นั่นเองนะครับอ่ะก็อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเอ่อมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับอัปเดตที่จะเข้ามาในอัปเดตล่าสุดนะครับหรือว่าอัปเดตที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับอ่ะตรงนี้ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีเรื่องไอ้นั่นมาแล้วนะครับอ่ะดับคูณสองอย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับนี่ไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้เอ่อชิป นี่นะครับตัวนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็เหมือนจะมาอีกสักสามอันไม่ก็อาจจะเป็นสองอันแล้วก็ปรับอันอื่นอาจจะปรับอันนี้ให้เป็น extra open ไปนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ open open อันเนี้ยโอเคน่าจะ open ฮะไม่รู้นะพี่เรียก open ตลอดเลย อ่ะเรื่องราคาตู้นะครับเนี่ยสำหรับเรื่องราคาตู้จากที่เอ่อมีราคาทั้งหมด สี่สิบเก้าจุดห้า คิว อ่ะต่อมาเอ่อต่อโลกต่อไปเนี่ยอาจจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ คิว หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบสาม คิว นะครับอันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าเขาจะปัดขึ้นหรือปัดลงนะครับถ้าเขาปัดขึ้นมันก็จะเป็นร้อยเอ่อร้อยหกสิบห้า คิว มันก็ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คิว นะครับแต่ถ้าเขาปัดลงก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ คิว หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสาม คิว นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับแต่เรื่องราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยแน่นอนนะครับเราอัปเดตหน้านะก็เตรียมเงินกันไว้เยอะๆนะครับอ่ะแล้วก็เรื่องราคาประตูเนี่ยน่าจะเอ่อร้อยคิวหรือว่า หนึ่ง อี ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูกันไปแต่ เอ่อจากที่เขาปรับมาใหม่เนี่ยเรื่องราคาตู้เหมือนจะโดนปรับให้มันเอ่อต่ำลงเรื่อยๆนะครับอ่ะเอ่อมันจะมีเอ่อโรคบางโรคเนี่ยที่มันใช้เยอะอ่ะจากที่ พี่เอ่อเล่น ไอ ดี นุทโปมา ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นประตูของ Ninja City มาทำ Travel Tokyo ไม่ก็จากโดโฮมา Ninja City นะครับ แม่ง สี่ร้อยห้าสิบ คิว ไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องดูดูกันไปนะครับ แล้วก็ระบบเทรดในอัปเดต ยี่สิบเจ็ด จะกลับมานะครับอ่ะระบบเทรดก็จะกลับมาในอัปเดตที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับอ่ะอย่างที่เราเห็นกันเลยนะอ่ะมันประกาศไว้ในดิสด้วยนะครับว่าวันอัปเดตเนี่ยจะประมาณตีหนึ่งวันอาทิตย์หรือว่าเที่ยงคืนวันอาทิตย์ของบ้านเรานั่นเองนะครับอ่ะถ้าเป็นในต่างประเทศเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งหนึ่งบ่ายโมงพี่จะเรียกหนึ่งโมงเลยบ่ายโมงวันเสาร์ของต่างชาตินะครับ แต่ของเราเนี่ยเวลาเร็วกว่าเขานะครับเออเวลาเขาช้ากว่าเออเราเร็วกว่าถูกละอ่ะเอ๊ะพี่พูดอะไรผิดปะถูกสิเออถูกแหละ <laughs> อะไรของพี่เนี่ยอ่ะเวลาของประเทศเราเนี่ยเร็วกว่าประเทศเขานะครับอ่ะมันจะทำให้เรื่องเวลาเนี่ยของเราจะอัปดึกตลอดเลยนะครับอ่ะเวลาอัปเดตประจำนะครับ เกมนี้จะอัปเดตอาทิตย์ละอ่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ ก็คือสองอาทิตย์ครั้งนะครับอ่ะก็ช่วงเวลาอัปเดตก็เท่ากันหมดเลยนะครับ พี่ไม่เคยเห็นเลื่อนเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็น ไอ ดี ที่เอ่อที่เอามาฟาร์มหินนะฮะไม่ต้องสนใจนะอ่ะปิดไปนะครับอ่ะแล้วก็เรื่องราคาเปิดราคาลิ้นพันเฉยเลยนะครับ เรื่องราคาเปิด max นะครับเอ่อเหรียญดาวเนี่ยจากที่พี่เอ่อลองเดาๆดูนะครับอ่ะเผื่อใครอยากรู้วิธีคิดนะครับ ก็ให้เรามาดูการเปิด max ในโลกก่อนหน้านะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยร้อยเก้าสิบเก้า บี นะครับ แล้วก็นำเอ่อตอนตัวนี้จะจดไว้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บี มากับมาดูโลกล่าสุดนะครับอ่ะเมื่อกี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บี นะปุ๊บอ่ะเป็นโลกล่าสุดจะเป็นอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า บี นะครับแล้วก็เอา สี่ร้อยห้าสิบห้า บี เนี่ยหาร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บี นั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สองจุดสาม นะครับ เอาไปคูณได้เลยนะครับ ก็ สี่ร้อยห้าสิบห้า บี คูณ สองจุดสาม นะครับ ในโลกหน้าเนี่ยอาจจะใช้ดาวประมาณ หนึ่ง ทีได้แล้วนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ที ไม่ก็พี่ว่าน่าน่าจะ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ทีนะครับอ่ะตรงนี้ก็เก็บดาวกันไว้เยอะๆนะครับอ่ะแล้วก็เรื่องเงินนะครับ เรื่องเงินอ่ะเปิดครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะใช้อยู่ที่ประมาณร้อยเอ่อร้อยหกสิบสาม อี อ่ะพี่คิดเป็นกลมๆแล้วกันนะครับเอ่อมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม อี เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่เก็บเงินไว้ไม่เกินร้อย แซดก็อาจจะไม่พอต่อเอ่อหนึ่งหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับอ่ะแต่ที่พี่ลองดูดูไว้นะครับ จากที่เงินตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันใช้ หกสิบเอ็ด อี เองนะครับอ่ะ หนึ่งพัน กว่าช่องนะอ่ะใช้แค่ หกสิบเอ็ด อี อ่ะแต่บางคนอาจจะฟาร์มยากอะไรอย่างนี้นะครับ พี่ก็เลยแนะนำให้แบบเก็บเงินไว้หลายๆ แซดไปเลยนะครับ ก็จะดีกว่านั่นเองนะครับ ใครที่เก็บเงิน หนึ่ง วาย ไว้เอ่อถ้าไม่เปิด max ทั้งสองอาทิตย์ก็พอแน่นอนนะครับ จะอยู่ได้ประมาณเอ่อเกือบอัปเดตเลยไม่ก็ถึงอัปเดตเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราฟาร์มไว้เท่าไหร่ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็จะเปิด max เท่าไหร่ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับโอเคพี่ขอย้อนไปพูดถึงเรื่อง game pass ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ทีนี้กด warp ไปอีกแบบแล้วหลุดนะฮะพี่ก็เลยงงเมื่อกี้พี่ warp ไป โลกของน้ำแข็งนะครับ เอ่อเรื่องเรื่อง game pass นะครับ เรื่อง game pass นะ อย่างที่พี่เคยเอ่อเมื่อกี้ที่พี่เด้งรูปขึ้นมาให้นะครับสาม game pass นี้ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับ ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็น game pass นะครับ เนื่องจากว่ามีคำว่า gifted นะครับ ก็คือเอ่อเหมือนเอาส่งให้เพื่อนหรือว่าส่งให้คนที่เราไม่รู้จักนะฮะอาจจะเป็นพวกร้านกด game pass อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะมันจะมีคำพวกนั้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะสันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าอันนั้นแม่ง game pass นะฮะอ่ะก็จะเห็นว่าว่าเป็น Max Open นะฮะไอตัว Max Open เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็พี่ก็รอลุ้นอยู่ Extra Open ก็อาจจะเปิดได้อีก สอง ตัวไม่ก็เปิดได้อีกเอ่อสิบตัวเลยก็ได้นะฮะอาจจะข้ามไปขนาดนั้นเนื่องจากว่าเอ่อการที่พี่คิดอย่างนี้เนื่องจากว่าพี่จะพูดเนื่องจากว่าเยอะแยะทำไมวะอ่ะเวลาเปิดไข่นะครับ อย่างที่เราเห็นเลยการันตีมันเยอะขึ้นนะครับมันก็อาจจะทำให้เราแบบเอ่อถ้าซื้ออ่ะอย่างเช่น Extra Open ก็อาจจะให้เราเอ่อ เหมือน ได้เปิดเยอะขึ้นอ่ะมันก็ทำให้เราได้การันตีเร็วขึ้นแล้วก็ แต่ว่าประเด็นหลักๆคือมันใช้เงินเยอะขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเขาก็เลยนำ game pass damage คูณสองมาด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้น แล้วก็ตัว Max Open เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะ Max Open นะครับสรุป Open หรือ Open ไม่รู้น่าจะ Open แล้วแต่คนอ่านแล้วกันนะครับอ่ะ อ่าทีเนี้ยพอเรามี Max Open แล้วนะครับอ่ะทันแล้วนะฮะอ่ะมันก็จะทำให้เราอาจจะแบบเอ่อเรื่องเปิด Max ก็อาจจะใช้เวลาน้อยลงหรือเปล่า อันนี้พี่ไม่รู้นะครับไม่ก็อาจจะปรับให้คนที่ไม่มี game pass เปิดไอเปิด Max เนี่ยไม่สามารถกด Max Open ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ แล้วก็ไอเรื่องตู้ที่เขาปรับมาเนี่ยเนื่องจากว่ามี game pass ไม่ใช่ game pass สิมี passive นะครับ passive ใหม่ก็คือเจ้า Time Lord นะฮะ Time Lord เดี๋ยว ไหนวะ นี่นะครับ My Hero เรื่อง Time Lord เนี่ยใครที่สุ่มได้ก็โชคดีไปนะฮะแต่พี่สุ่มไปประมาณ หมื่นสามพันครั้งนะครับยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้เลยตอนนี้นะฮะได้ monster ไปในตัวไก่ไปแล้ว ตอนนี้ Time Lord ยังไม่เคยได้เลยนะครับเห็นไหม อ่ะนี่นะครับเอ่อพี่ใช้หินทั้งหมดที่ดองมาประมาณตั้งแต่ต้นปีจนถึงอัปอัปเดตล่าสุดนะครับในทุกสี่ประมาณทุกๆ ไอ ดี เลย ไม่ได้นะครับอ่ะใครที่ได้ก็โชคดีไปนะครับอ่ะ เอ่อเจ้า passive นี้ Time Lord นี้นะครับมันจะช่วยเร่งเวลาในห้องกาลเวลานะครับใครที่เติมคูณสี่มันจะคูณหนึ่งไปเลยนะครับแต่ถ้าใครเติมไม่ครบมันก็จะไม่คูณให้นั่นเองนะครับโอเค อ่าอัปเดตนี้พี่มองว่าถ้าอัปเดตยี่สิบเจ็ดเข้ามาไม่ใช่อัปเดตนี้สิ อัปเดตถ้าอัปเดตยี่สิบเจ็ดเข้ามาอย่างที่พี่สันนิษฐานนะครับก็คือแบบเอ่อเรื่อง game pass สาม game pass นั้นมันก็ทำให้เอ่อเราเล่นง่ายขึ้นนะครับคนเติมเล่นง่ายขึ้นอ่ะพูดนี้ดีกว่าแล้วก็ใครที่เหมา game pass อ่ะแล้วก็รอแบบรอให้มัน give แบบราคาถูกได้เนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับแต่มันจะอาจจะเข้ามาอีกสักสามอันอ่ะอันนี้พี่ก็ ลองเดาๆไว้นะครับน่าจะเข้ามาสามอันนะ อย่างที่พี่ขึ้นรูปให้เลย พี่น่าจะไม่ได้เอารูปลงอ่ะเดี๋ยวพี่แปะไว้เลยแล้วกันนะครับอ่ะก็จะจบคลิปแล้วเพิ่งพูดนะครับอ่ะโอเค แล้วก็อัปเดตต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องยูกินั่นเองนะครับ อันนี้ใครอยู่ท้ายคลิปก็จะได้ดูนะฮะว่าอัปเดตต่อไปคืออะไรนะครับ แต่พี่เห็นรูปมาแล้วนะครับ มันคือยูกินะครับยูกิโอแต่ไม่รู้ว่า fake หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นน้องในดิสส่งมาให้นะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่าเรื่องต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นยูกิแน่นอนนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยูกิมันมีหลายภาคหรือเปล่า พี่ก็ไม่ค่อยแฟนเป็นแฟนยูกิเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ พี่ก็น่าจะขึ้นรูปเป็นรูปยูกิมาให้นะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ใครที่ดูจนจบคลิปก็น่าจะรู้นะครับ ว่าอัปเดตต่อไปเรื่องอะไร ถ้าใครดูไม่จบก็อดไปนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ดูถึงจบก็แท็กเวลาได้นะครับ ว่าเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค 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 <laughs> พี่จะโอเคไปแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าใครเห็นพี่ไม่ขึ้น stream กันนะครับ แปลว่าขี้เกียจนะครับ บอกกับว่าไม่รู้จะ stream อะไรนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้พี่กำลังทำ Endeavor นะฮะ Endeavor ตัวนี้นะครับ นี่เลยเห็นไหมยัดตู้ออฟเวลอยู่นะครับ ก็เลยทำให้พี่ไม่ได้ stream ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะบ่นยืดเยื้อยืดยาวเกินไปนะครับอ่ะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ <laughs> พูดคำไหนซ้ำๆเกินไปก็ช่างมันเถอะครับอ่ะพี่ก็นั่นแหละอย่างที่พูดเลยนะครับ พี่ชอบแบบเหมือน reset ตัวเองเดี๋ยวลิ้นมันพันนะฮะก็เลยพูดอะไรซ้ำๆไปโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ